โอเคครับ ก็คลิปนี้จะมาสอนใช้งานตัวโปรแกรมอ่าตีไม้ครึ่งรอบหรือตีไม้ยกนะครับ ตีได้ทุกทิศนะครับ ไม่จำเป็นต้องทิศร้อยนะอ่าเดี๋ยวจะมาสอนใช้งานตัวโปรแกรมก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับเปิดโปรแกรมมาอ่าพอเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้ใส่คีย์ของทุกคนที่ซื้อมานะครับ ผมก็ใส่ไปนะ แล้วก็ตั้งคีย์เป็นเปิดปิดนะครับ ก็ผมเอาตัว G นะครับ กด enter ไปครับ มันก็จะนับถอยหลัง ห้า วินะครับ โปรแกรมมันก็จะหายไปนะครับ แต่ยังไม่ติดนะครับ ก็ถ้าติดมันจะมีเสียงเสียงตืดขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าเสียงแบบไหนนะครับ โอเคครับ เสียงแบบนี้ก็คือติดแล้วนะครับ ก็วิธีเปิดนะครับ ให้กดตัว G นะครับ อ่ะ มันจะเป็นเสียงเปิดแบบนี้นะครับ เสียงปิดมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อืม โอเค แล้วก็เปิดมา วิธีออกโปรแกรมระหว่างอยู่ในเกมให้กด end นะครับ ทางขวาของคีย์บอร์ดเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูตี อ่า ไม้ยกยังไงได้ทุกทิศดูนะครับ เดี๋ยวผมตีให้ดู อ่ะ อย่าง เดี๋ยวผมตีด้านข้างให้ดูก่อน อ่ะ นี่นะครับ เนี่ยนี่ครับ เห็นไหม อันนี้คือทิศร้อยทิศร้อยอยู่ฝั่งนี้นะ เนี่ย ผมบูททิศร้อยนะ อ่ะ ตรงข้ามทิศร้อย อ่ะเนี่ย อ่ะถ้าถ้ามันไม่ใช่มุมมันมันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันก็จะออกท่าหมุนนะครับ แต่ก็ตีได้ทุกทิศเหมือนเดิมนะ เนี่ยเห็นปะ เอาไปหนึ่งหนึ่งอ่ะ โคตรโกงอ่ะคอนโด เนี่ย ตีได้ทุกทิศนะครับ เนี่ยเนี่ยฝั่งนี้ก็ได้เนี่ย โกง เห็นปะ ภาพตรงนะครับ บอกก่อนนะ ตัวนี้ภาพตรงนะครับ ฝ่ายตรงข้ามเห็นไม้ยกปกติเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะ ก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ